งามเด้ครับพี่น้องนี่ครับ โอ้โห นี่คือห้างเทอร์มินอลนะครับ สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ ว้าวนี่ครับรูปทรงเก๋ไก่เนาะนี่ครับ โอ้โห นี่คือห้างเทอร์มินอลนะครับ สับเพิงสับเพิงครับ เทอร์มินอล 21ครับ ช่วงนี้กะเป็นช่วงคือวันสงกรานต์นะพี่น้องนี่ครับตอนนี้เพิ่นกะ กำลังเตรียมงานวันสงกรานต์ครับ กะมีพระปางต่างๆครับพี่น้องนี่ครับ เตรียมวันสงกรานต์ครับ ห้างเทอร์มินอล 21ครับ ขอกราบทักทายสบายดีสวัสดีครับ FC ทั้งสองขอฟังด้วยครับ ตอนนี้บอนัสอยู่ที่นครราชสีมาด้วยครับอยู่ที่โคราชนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้กะจะขอพาพี่น้องมาเที่ยวห้างเด้อครับ วันนี้ก็ได้มาเที่ยวที่โคราชเนาะ ก็เลยต้องแวะมามองนี่นะครับ ห้างเทอร์มินอลครับสาขาโคราชเนาะโอ้โห ด้านนี้ก็เป็นหอไอเฟลครับพี่น้องนี่ครับ ด้านนี้เป็นหอไอเฟลครับ สับเด้ครับ นี่ครับ โอ้โห รูปทรงไม่แตกต่างจากกรุงเทพมหานครเนาะพี่น้อง นี่ครับ ขึ้นมาแล้วด้านนี้ก็เป็นชั้นหนึ่งครับเป็นชั้นหนึ่ง โอ้โห งามดีครับชั้นหนึ่งครับนี่ครับ อันนี้เป็นชั้นสองครับเป็นชั้นสองอิสตันบูล รูปทรงห้างกับไม่แตกต่างจากกรุงเทพมหานครเนาะนี่ครับ โอ้โห ชั้นอิสตันบูลครับ สวยจริงๆ นี่ครับ กกเสาก็สวยงามครับ พื้นที่กว้างขวางเนาะหน้ามาเทสมอิลีครับพี่น้องนี่ครับ ตกแต่งห้างอย่างสวยงามครับ ด้านนี้ก็เป็นทางเข้าครับ สับเพิงสับเพิงครับพี่น้องนี่ครับ ว้าว ได้มาทั้งที่ก็ต้องพาพี่น้องเที่ยวส้มเนาะ วันนี้มาไกลนะครับพี่น้องมาไกลมากครับมาฮอดโคราชนะครับ แต่ตั้งเจอจะไปเที่ยวที่บุรีรัมย์นะครับ ไปเที่ยวงานขึ้นเขาพนมรุ้งปี 2567 นะครับ แต่ตอนนี้ก็มาแวะเอาแอร์ครับเนื่องจากว่าร้อนมากครับ ได้มาทั้งทีก็ต้องมาเอาแอร์ที่โคราชนะครับ แล้วก็จะเดินทางต่อเนาะไปที่บุรีรัมย์ครับ ว้าว โอ้โห ก็ไม่แตกต่างจากกรุงเทพมหานครนะครับ เป็นห้างที่สวยงามมากครับนี่ครับ มุมนี้ก็สวยงามครับ ด้านนี้เป็นหอนาฬิกาพี่น้องครับด้านนี้เป็นหอนาฬิกาครับ นี่ครับ เป็นหอนาฬิกาเนาะนี่ครับ ว้าว นี่ครับพี่น้อง สับเพิงเด้อครับนี่ครับ รูปทรงเก๋ไก่เนาะ นี่ครับ ด้านพูนกับแบบญี่ปุ่นครับ สวยจริงๆตอนนี้เป็นวัดสันครับ แต่คลิปนี้บ่าวนัทใช้กล้องใหม่เด้อ คลิปนี้ใช้กล้อง Insta 360 8 Pro นะครับในการถ่ายทำครับ ถ้าคลิปนี้ถ้าการแผ่นกล้องหรือว่าการใส่กล้องไม่รู้ทิศทางก็ต้องขอโทษด้วยครับ สวยจริงๆนี่พี่น้อง อันนี้เป็นทางเสริมครับ โอ้โห รูปทรงเก๋ไก่เนาะนี่ครับ นี่ครับ โอ้โหสวยจริงๆ ห้างเทอร์มินอลนี่ครับ สูงมากครับ ตอนนี้ก็มีคนมาเที่ยวส้มเนาะนี่ครับ มุมนี้น่ามาถ่ายรูปจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ เป็นหอนาฬิกาครับ นี่ครับ สับเพิงเนาะนี่ครับ คิดว่ามุงนี้น่ามี4ชั้น5ชั้นเนาะนี่ครับ ด้านพื้นเป็นชั้น3ชั้น4ครับ คิดว่ามี4ชั้นเนาะ สาขานี้คิดว่ามี4ชั้นนะครับแต่ก็ไม่มั่นใจนะครับ แต่ความสวยงามนี้ ไม่แตกต่างจากกรุงเทพมหานครนะครับ นี่ครับ โอ้โห มุมนี้ก็สวยงามพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ สวยจริงๆน่ามาเที่ยวชมมากครับ โอ้โห ซับไปทุกมุมนะพี่น้อง สวยจริงๆครับถ้าเผื่อว่างก็ต้องขอเล่นเซิร์นเด้อ FC เด้อทั้ง สองฝากฟังเด้อถ้าเผื่อมาโคราชเนาะ ก็ขอเชิญเธอมาเที่ยวที่ห้างเทอร์มินอลนะครับ สาขานครราชสีมาครับ โอ้โหนี่ครับ รูปทรงเก๋ไก๋อีหลีครับ อันนี้แค่ชั้น2เด้อครับก็สวยงามครับ ด้านนี้กับมิสเตอร์โดนัทครับ ร้านโดนัทครับ สวยจริงๆ อ๋อด้านนี้เป็นทางด้านหน้าครับ ด้านนี้ก็เป็นเครื่องบินครับพี่น้องครับเป็นเฮอร์บินครับ ว้าวนี่ครับ โอ้โห ป๊าด สูงมากครับพี่น้องนะครับ นี่เป็นบันไดเลื่อนเนาะสูงจริงๆครับนี่ครับ โอ้โห สูงสั้นเนาะ ด้านพูนเป็นเกตวันครับ ด้านตรงหน้าก็เป็นถนนมิตรภาพเนาะ ซ้ายมือไปขอนแก่นครับ สวยจริงๆครับนี่ครับ ว้าว ด้านนี้ก็เป็นรถครับ ตอนนี้โบนัสเดินไม่รู้ทิศทางนะครับก็ต้องขอโทษเด้อพี่น้อง ถ้าการถ่ายทำคลิปนี้ไม่รู้มุมน้องก็ต้องขอโทษนะครับ ตอนนี้ก็เดินไปทั่วนะครับ แต่ห้างนี้เป็นการมาครั้งที่2นะครับ ปนัดมาเมื่อปีที่แล้วนะครับมานานมากครับ ก็เลยไม่รู้มุมเนาะ แต่ถ้าเป็นเทอร์มินอลอโศกนี้ ไปบ่อยครับก็รู้ทิศทางนะครับ แต่นี่เป็นโคราชครับ ด้านนี้ก็เป็นทางขึ้นชั้น3ครับ เป็นทางขึ้นชั้น3อ๋อชั้น3เป็นชั้นโตเกียวครับ ชั้น3เป็นชั้นโตเกียว พี่น้องเอ้ยตื่นเต้นครับ เป็นการเดินทางมาไกลครับมาจากกรุงเทพมหานครครับ มาเที่ยวโคราชครับ ตอนนี้ก็อยู่ที่ห้างเทอร์มินอลสาขาโคราชนะครับนครราชสีมาครับพี่น้องครับ ด้านนี้ก็เป็นชั้น3ชั้นโตเกียวครับ นี่ครับโตเกียว นี่ครับ งามเนาะพี่น้องนี่ครับ แต่สูงมากครับ ครับ ชั้นโตเกียวครับ ชั้นนี้เพิ่นก็ตกแต่งแบบญี่ปุ่นครับนี่ครับ ตกแต่งสไตล์ญี่ปุ่นครับ ด้านนี้ก็เป็นซูโม่เนาะนี่ครับ ด้านนี้ก็เป็นซุ้มประตูแบบญี่ปุ่นครับก็มีต้นซากุระครับนะครับ ว้าว งามเด้ ครับ ชั้นโตเกียวครับ โอ้โห ด้านซ้ายด้านขวาก็เป็นร้านขายของครับนี่ครับเป็นร้านขายเสื้อผ้าครับพี่น้องนี่ครับ ครับ สวยจริงๆ โอ้โห น่ามาเที่ยวชมมากครับ นี่ครับพี่น้องนี่คือต้นซากุระนะครับ ต้นซากุระครับ แต่ต้นแบบนี้โบนัสทำได้นะครับ ต้นซากุระนี่ครับ ถ้า FC สนใจก็ทักมาได้นะครับ ใต้คลิปนี้นะครับ ต้นซากุระครับ สูงจริงๆ สูงสั้นครับพี่น้องครับ ดีครับ เป็นร้านขายเสื้อผ้านะครับ ราคาก็ไม่แพงครับ150 บาทครับ ชั้นนี้แบบญี่ปุ่นเนาะนี่ครับ ทางผู้บางกะต้องขอเรียนเชิญเด้อ FC เด้อ FC ของบรรทัดเนาะทั้งคนไทยทั้งคนลาวครับขอเพิ่มมาเที่ยวที่ห้างเทอร์มินอล สาขาโคราชนะครับ เป็นห้างที่สวยงามมากครับพี่น้องเอ้ยนี่ครับ โอ้โห ไม่แตกต่างจากกรุงเทพมหานครเลยครับ ซับเพิงเด้อครับนี่ครับ นี่ครับ ชั้นโตเกียวเนาะนี่ครับ เป็นพวกสินค้าญี่ปุ่นครับ นามาเที่ยวชม นามาซื้อของเนาะ เอาบัดนี้กาสิขอพาพี่น้องขึ้นไปพูดครับขึ้นไปชั้นที่4ครับ เป็นชั้นซานฟรานซิสโก ด้านนี้เป็นชั้นที่4ครับ โอ้โห ขึ้นมาแล้วครับชั้น4ซานฟรานซิสโก สวยจริงๆนะครับ ว้าวพี่น้องชั้นนี้เก๋ไก๋มากครับขึ้นมาแล้วก็เป็น MK ครับนี่ครับ เป็น MK ครับ โอ้โหอันนี้เป็นรูปหัวใจครับนี่ครับ เป็นรูปหัวใจ ด้านนี้ก็เป็นรถไฟครับ โบกี้รถไฟเนาะนี่ครับ โอ้โห ชั้นนี้สวยจริงๆครับเป็นโบกี้รถไฟ ว้าว เป็นรางรถไฟ มองนี้ก็เป็นมองเบรกครับ อีดครับเบรกรถไฟครับนี่พี่น้องนี่ครับ ว้าวนี่ครับ โบกี้รถไฟเนาะ โอ้โห งามเด้ครับพี่น้องนี่ครับ ว้าวนี่ครับ ซับเพิงเนาะนี่ครับซับหลายครับ โอ้โห ชั้นนี้สวยจริงๆครับชั้น4นี่ครับ มองนี้กับหน้ามาถ่ายรูปพี่น้องเลยนี่ครับ หน้ามาถ่ายรูปมากครับนะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ ไม่แตกต่างจากกรุงเทพมหานครเลยครับพี่น้องนี่ครับ เป็นห้างที่สวยงามมากครับห้างเทอร์มินอลนี่ครับ ไม่แตกต่างจากอโศกเลยครับนี่ครับ โอ้โหไม่อยากนึกภาพเลยเนาะพี่น้องถ้ารถไฟความเร็วสูงสร้างแล้วเนาะ คนเพิ่นก็จะหลั่งไหลมาเที่ยวครับหลั่งไหลมาเที่ยวตามต่างจังหวัดนะครับ ทั้งชาวต่างชาตินะครับก็จะหลั่งไหลมาครับมาเที่ยวตามต่างจังหวัดนะครับนี่ครับ โอ้โห ห้างสวยจริงๆครับ ตอนนี้เมืองไทยก็กำลังสร้างรถไฟความเร็วสูงเนาะ คิดว่าน่าจะไม่เกิน3 ปีครับ เสร็จแน่นอนครับ ร้าน KFC ร้าน MK ครับ ด้านพุ้นเป็นสะพานครับ เป็นสะพานสีแดง คิดว่าเป็นสะพานโกลเด้นเกตเนาะใช่ไหมเนาะครับ <laughs> คิดว่าใช่ครับ เหมือนที่อโศกนะครับ ตอนนี้เป็นยาโยอิ ว้าวอันนี้ก็เป็นชาวต่างชาติครับ ด้านนี้เป็นสะพานครับเป็นสะพานสีแดง คิดว่าเป็นโกลเด้นเกตนะครับ โอ้โห สวยจริงๆครับ เป็นสะพานสีแดงครับ อ๋อ ชั้น4ก็เป็นศูนย์อาหารครับ ด้านพุ้นครับ เป็นศูนย์อาหารเนาะนี่ครับ เป็นพวกร้านค้า ร้านอาหารครับนี่ครับพี่น้อง หอมเด้ครับ ชั้น4เป็นชั้นร้านอาหารเป็นศูนย์อาหารครับ แกงเฮ็ดเพื่อสุขภาพครับ โอ้โห งามเด้ครับพี่น้องนี่ครับ เป็นสะพานสีแดงครับแต่สูงมากเด้อครับนี่ครับ สูงสันมากครับป๊าดนี่ครับ สูงเบิ้งเนาะนี่ครับ โอ้โห ด้านพุ้นเป็นโรงหนังครับ SF Cinema เนาะ SF ครับนี่ครับ สูงเนาะพี่น้องนี่ครับ โอ้โห เอา บัดนี้กาสิขอพาพี่น้องขึ้นไปชมภาพมุมสูงเนาะ ไปชมสะพาน ด้านมุมสูงครับ อันนี้ นี่ครับพี่น้อง เทอร์มินอล 21 โคราชครับโอ้โหนี่ครับ มาฮอดแล้วเด้อครับห้างเทอร์มินอล 21 นครราชสีมาครับ ร้านนี้ก็เป็นร้านอาหารเกาหลีครับ ร้านอาหารเกาหลี เป็นแมงทอดครับเป็นพวกดักแด้ ร้านขายขนมครับ ด้านนี้เป็นศูนย์อาหารครับ ห้องและกูป๋องครับ หอมเด้ครับ เอาบัดนี้ก็สิขอพาพี่น้อง ขึ้นไปชมภาพมุมสูงเนาะนี่ครับ โอ้โห แต่ตอนนี้บ่ด้านย่านความสูงครับเป็นคนย่านความสูงได้พี่น้องเลิ้งความสูงนี่กลัวครับนี่ครับ ป๊าดเนาะนี่ครับ สูงจริงๆอ๋อด้านพ้นเป็นสกายเด็กครับ ด้านพ้นเป็นสกายเด็กเป็นมองส้มหอคอยครับ นี่ โอ้โห ว้าว งามเด้พี่น้องนี่ครับ ว้าวนี่ครับเป็นสะพานสีแดงครับ เหมือนที่ห้างเทอร์มินอลสาขาอโศกมากพี่น้องนี่ครับ เป็นสีแดงเนาะนี่ครับโอ้โห สับเพิงเนาะนี่ครับ โอ้โห ไม่แตกต่างจากกรุงเทพมหานครเลยครับนี่ครับ โอ้โห สวยจริงๆสวยจริงๆครับ มุมนี้ก็สวยงามครับพี่น้องครับนี่ครับ มุมนี้สวยจริงๆครับ ว้าวนี่ครับ โอ้โห ห้างเมืองไทยนี้ไปมั่งเลิกก็สวยงามนะพี่น้อง ทั้งในกรุงเทพมหานคร และก็ห้างตามต่างจังหวัดครับสวยงามมากครับ นี่ครับ ด้านนี้เป็นสกายเด็กครับ เป็นสกายเด็ก เป็นทางขึ้นไปส้มหอคอยครับ นี่ครับสกายเด็กนะครับแต่วันนี้ไม่พาขึ้นไปชมนะครับ โอ้โห บ่าวนัดชอบสะพานนี่ครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ สับเพิงครับนี่ครับ แต่สูงมากครับโอ้โหนี่ครับ เป็นสะพานสีแดงครับ ว้าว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  น่ามาเที่ยวชมมากครับพี่น้องนะครับ ซับเพิงซับลายครับ เป็นห้างที่สวยงามเนาะ รูปทรงเก๋ไก๋ครับไม่แตกต่างจากกรุงเทพมหานครเลยครับพี่น้อง ถ้ามองนี้อยู่เคยกรุงเทพมหานครเนาะบ่าวนัทคิดว่าคงเต็มไปด้วยชาวต่างชาตินะครับ สวยจริงๆสวยจริงๆครับนี่ครับ เอาบัดนี้กาสิขอพาพี่น้องลงไปที่ชั้นที่4นะครับ ลงไปด้านล่างเนาะ แล้วก็จะได้กล่าวลาครับโอ้ หอมดีครับ ด้านนี้ก็เป็นอาหารญี่ปุ่นครับ ทั้งอาหารฝรั่งอาหารไทยอาหารญี่ปุ่นอาหารเกาหลีครับ ก็มีซุอย่างครับ ร้านนี้ซูคิยะครับ ร้านอาหารญี่ปุ่นครับ ด้านนี้ก็ร้านอาหารญี่ปุ่นครับ นี่ครับพี่น้อง ร้านปิ้งย่างครับ อันนี้คิดว่าเป็นอาหารเกาหลีครับ เบื้องโตหนังสือและเป็นเกาหลีครับ ด้านนี้เป็นสเวนเซ่นครับ ร้านไอติมเนาะด้านนี้ร้านไอติม ด้านโน้นคืออะไรเนาะครับ ด้านโน้นเป็น เทอร์มินอลฮอลล์ครับ ด้านนี้เป็นม้าหมุนครับพี่น้องนี่ครับ ม้าหมุน โอ้โห โอ้โห สูงมากครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ สูงมากเนาะนี่ครับ เสียวเด้ครับ <laughs> โอ้โห สูงจริงๆนะครับนี่ครับ ถ้าใครกลัวความสูงนะครับ หัวใจจะวายนะครับนี่ครับพี่น้อง ถ้าเรื่องความสูงนี้ต้องขอลานะครับ ร้านสเต็กครับร้านนี้ ร้านหมื่นล้าน ชั้น 4 เป็นชั้นร้านอาหารเนาะ ซูชิบาร์ครับ ด้านพุ้นเป็นเซ็นเตอร์พอยต์บอลลูม เทอร์มินอลฮอลล์ครับ ว้าว มุมนี้สวยจริงๆครับพี่น้องนี่ครับ นี่ครับ ซับเด้ครับ ห้างเทอร์มินอล 21 นครราชสีมาครับพี่น้องนะครับ โอ้โห ถ้าผู้ว่างกาต้องขอเรียนเชิญเด้อ FC ทั้งสองฝั่งเนาะ ทั้งคนไทยทั้งคนลาวครับ ถ้าเพื่อกายไปกันมาโมนิกาขอเชิญมาเที่ยวครับ มาเที่ยวห้างเทอร์มินอล สาขาโคราชนะครับ คลิปนี้กาต้องขอขอบเจอเด้อ คลิปนี้ก็อาจจะไม่มีสาระนะครับ คลิปนี้กาขอพามาเป็นบรรยากาศเนาะ หลังจากได้พาพี่น้องเที่ยวในกรุงเทพมหานครครับ ตอนนี้ก็มาที่นครราชสีมาครับ เอาพ่อสักนิดนะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะครับสบายดีเด้อ สวัสดีครับ บ๊ายบาย สวยจริงๆครับพี่น้อง โอ้โห นี่ครับ